มาสระบุรีนัชนีสระบุรี ตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้หาไม่เจอ ฉันเจอแล้ว นี่ไงเจ๊ที่เขาบอกว่าเก็บดอกเก็บแชร์แพงอ่ะ <laughs> นี่แหละค่ะคนที่บอสตามหา ยืนรอไปก่อนนะมึง
ฮอตไม่ไหวฮอตเวอร์
จังหวัดสระบุรีเนี่ยเขาก็มีของดีก็คือกะหรี่ปั๊บนะคะ
มิสแกรนด์สระบุรีสิคะเป็นของดีสระบุรีและนี่คือมอร์ฟินพีดีมิสแกรนด์สระบุรีค่ะ
คิดว่าดีก็ดีนะคะ ถ้าไม่ดี <laughs> ได้ข่าวว่าปีนี้เนี่ยตัวเต็งมาลงกันเยอะเลยเหรอ
ตอนนี้ก็แค่ 43-44 คนเท่านั้นเอง
43 44 คน เอากี่คน
แล้วแต่กรรมการวันออดิชั่นว่าจะเลือกกี่คน
เดินช้อปปิ้งกันดีกว่าไปค่ะ
ไปค่ะ
อะไรอร่อยแม่
นั่นน่ะสิ
ยังไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ <laughs> เขามีพวงกุญแจขายด้วยเหรอ กูสาไปถึงสำเพ็งตามกูมาถึงนี่เลยให้ซื้อกิ๊บติดหัวให้กูหน่อยได้ไหม
ได
เป็นแบบว่าเป็น
้
feel แบบว่าน้องหมีเนยไง อันนี้น้องหมีเทย
ก็มาจากสำเพ็งนั่นแหละ
ก็
<laughs> อย่างหนูต้องตัวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเจ๊นี่หนีบกระดาษปะ
อ๋อ เหรอ
วันก่อนหนูซื้ออันนี้ไปติดหัวสวยๆไม่มีใครชมเลยชมตัวเอง อันนี้ขายยังไงเหรอคะ20 บาท
โอ๊ยแต่เราเป็นของถูกจะตาย
เหรอ
บ้านเมืองน่าเที่ยวคนใจดี
เหรองั้นเจ้มึงต้องเพิ่มค่าตัวให้กูค่ะ
เฮ้ยตรงนั้นคนเรียกเดี๋ยวกูมานะ
เป็นคนสวยนะคะ คนขอถ่ายรูปบ่อยไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ ถ่ายรูปนะคะ วันนี้มาถ่ายรูปค่ะ กูมีตังจ่าย
สายเปย์อยู่แล้ว
สายเปย์เหรอ
ไม่เอาตัวเดียวเอาหลายๆตัวแปะให้หมดหัวเลย
เอาจริงอ่ะ
เอาจริง
เจ๊มีตังพอจ่ายเหรอ รวยเหรอ เปย์เหรอ เอาเป็น FC แล้วแต่แรกมี FC ด้วย
พี่เขาชื่ออะไรลูก
โอ้ ย FC ตัวน้อย
พี่เขาชื่ออะไรหนูไม่รู
ไม่รู้ค่ะ
้
แต่หนูชอบดู แล้วไหนกล้องล่ะคะลูก ไม่มี <laughs> มาถ่ายรูปแต่ลืมหยิบกล้อง
ติดให้หมด
ติดได้หมดเอาติดได้หมดหมีเนยค่ะ รอก่อนนะลูก ติดกิฟอยู่เดี๋ยวไม่สวย
ปกติไม่ค่อยมีคนติดตามเขาหรอกลูกเห็นไหม
หวานไหมหวานไหมหวานหวาน
สวยจะตาย
เห็นไหมมิสแกรนด์สระบุรีเต็งมงแล้วค่ะ
เมียผมไม่อยากได้หรอกครับบนหัวเมียผมอยากได้บนคอแม่ครับ
<laughs> น้องบอกถ่ายให้ด้วยค่ะ เมื่อกี้ถามหากล้องให้แมวหนึ่งตัวถ่ายรูปโฆษณาหน้าร้านแล้วค่ะให้ติดหน้าร้านด้วยนะคะเอาสวัสดีค่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วกูยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ <laughs> สระบุรีที่นี่แพงปะ
อ๋อก็ ถ้าในตัวเมืองก็แพงอ่ะ
ตรงนี้คือตัวเมืองปะ
อู้ตรงนี้แพงมาก
แพงมากเหรอ แม่ซื้อบ้านให้หนูหลังนึงสิหนูจะปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ ได้ไหม
โอ้200ได้ แล้วมึงต้องอยู่นะ
<laughs> ต้องอยู่เหรอ
ต้องอยู่จริงๆนะ
หนูจะเอาไปนอนรอมิสแกรนด์สระบุรีวัน final หนูจะได้ไปไม่สาย
เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหม
ลืมไป
เข้าไปได้ไหม
แค่หัวก็น่าจะติดเพดานแล้ว 300แม่ถูกกว่าของมึงอีก
เขาขายขาดทุนไง
เดี๋ยว เขาขายขาดทุน
เขาขายราคาเลิกขาย
แม่ควรซื้อไปขายต่อพี่คะแลกกันไหมคะน่ารักมากเลยอ่ะบ้านซิวเนียก็น่ารักอ่ะซื้อไหมไม่ซื้อก็ไปค่ะ
ที่อยู่ในโกดังกูยังขายไม่หมดเลยค่ะ
ค้างสต็อกกระจอบขอบคุณค่ะบ้านยางมาเป็นอันดับหนึ่งตัวเต็ง
ตัวเต็ง
แล้วบอสบอกว่าปีนี้เนี่ยขอนางงามแบบ beauty queen
บอสต้องการ beauty queen แต่ถึงเวลาถ้า
แต่บาร์ไม่ใหญ่นะแต่บาร์ไม่ใหญ่นะบอสบอกบาร์ไม่ใหญ่
อะไรก็ได้ที่แบบสร้างมูลค่าให้องค์กรได้หมด ถ้าสุภักชยาทำได้ก็ให้สุภักชยาได้
<laughs> หนูรัดเตรียมพร้อมค่ะพร้อมมงนะคะ
ตอนแรกว่าจะเชิญว่าหนูรัต
ร่วมงานขำๆ
มาร่วมงานไม่หนูจะประกวดร่วมงานอะไรอ่ะหนูจะประกวดหนูจะประกวดจริงๆด้วยแล้วก็ส่งไปสมัครจริงๆด้วย
เอาสิ ความสวย ดังนั้นหลินมงได้หนูรัดก็มงได้
ขอถ่ายรูปไหมคะ
ดีมีหน้าที่ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
เดี๋ยวนะ
เป็นพีดีสระบุรีอ้าวเขาหนีไปไหน
เอาไปเก็บกระเป๋าค่ะ
กองนางงามแม่เนี่ยสนับสนุนหมดทุกอย่างใช่ไหมแต่งหน้าทำผม
ช่วยหมดได้หมด
ช่วยหมด แม่ก่อนอื่นเหมาเลยขนตา3คู่19 บาทเอาไป support นางงาม
ขนตายาวเท่า MadamPam เลยอะนางงามต้องใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
หนูใส่ ไม่ของหนูนี่ใส่ซ้อน3ตำรวจไม่จับเพราะหนูมีหมวกกันน็อก
อันนี้คือหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกซื้อ support นางงามพับอะไร20เพราะช่างเนี่ยใช้ไม่เคยซักเลย
รู้จักมิสแกรนด์สระบุรีไหมคะ
รู้จักใช่ไหมคะ
มะปรางใช่ไหมคะ
มะปรางรู้จักพีดีมิสแกรนด์สระบุรีไหมคะ
ร้านนี้
ว้ายชื่ออะไรคะ มอร์ฟีนเจ๊มอร์ฟีนนะคะไม่ใช่สุนทรีอ้วนอินค่ะอีนั้นอีมะปรางค่ะนี่มะยมค่ะนะคะ
นี่มะยงชิด
มะยงชิดกับมะยมค่ะอันนี้มันคืออะไรอะคะตลับใส่คอนแทคเลนส์เหรอคะอ้าวแม่ค้าหนีหมดเลย ไม่รู้จะเอาไปไว้ในตู้ตุ๊กตา น่ารักอาจจะถ่ายรูปก็รีบมาสิคะอย่าเล่นตัวค่ะเร็วๆค่ะ
คือรู้จักนางมาดามมาก็รู้ว่ามันดังแต่ไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้อ่ะ
มาค่ะ
เธอโปรโมทมิสแกรนด์สระบุรีด้วยใจใช่ไหมไม่ได้จ้าง
อ๋อถ้าจ้างกูก็โอเค กูเนี่ยถ้าเกิดว่าลงมิสแกรนด์สระบุรีได้นะคนอื่นก็ไม่ได้เกิดมีแต่กำเนิดมีโยนีกลิ่นหอมมันดอกไม้PD รับไหมล็อกมงเลยล็อกมงไว้ให้หนูด้วยแม่
หนูต้องเป็นผู้หญิงโดยกำเนิดก่อนค่ะ
เป็นผู้หญิงวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ
จริงหรือเปล่าคะ ต้องถามผัวเขาค่ะ
พอดีว่าไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนด้วย
แบบวิทยาศาสตร์
ใช่
สร้างขึ้น
สร้างขึ้นก่อสร้าง
ไม่ทักหน่อยเหรออะไรอยู่ที่คอแม่น่ะ
ฮะทักทำไมล่ะง่วง
เอาไว้นอนแบบง่วงก็นอนเลยอ่ะ
ยืนหลับอยู่เมื่อกี้ตอนรอ MadamPam ทำไมรู้ป่ะ
ขอถ่ายรูปไม่ใช่เพราะ MadamPam ดังนะ เพราะอันเนี้ยเป็นอะไรมากปะเนี่ยอะไรเงี้ย
มีคนขอถ่ายรูปนางฟ้าเอาแต่ถือให้ด้วย ดีลูกมา ใช้คุ้มมาก มา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่นี่มีคนรู้จักไหมปีนด้วย
นานๆจะมีคนรู้จักนะพี่
มาลูกอันนี้คืออนาคตมิสแกรนด์เตรียมพร้อมไว้ลูกกินนมไว้เลยลูกโอ้พอเห็นกูโยนกางเกงให้เพื่อนเลย ฝากเนื้อฝากตัวไว้แล้วนะเนี่ย
ลูกสาวไปตามบอกเจอ MadamPam
อ๋อสวัสดีค่ะลูกสาวไปตามไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีกล้อง
แล้วตกลงตลาดไม่รีวิวแล้วหรือไง
รีวิวอะไรล่ะเขาไม่ได้จ้าง ทีมนี้น่าคุ้นๆนะคะเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่บ้านแล้วนี่อะไรคะมานั่งกินอะไรกันคะ
มาได้ไงอ่ะ
เขาเหลือให้กูกิน <laughs> เขาบอกกินแค่นี้พอแบ่งไว้ให้ไม่ได้เหลือไหม
ต้องจัดสักหนึ่งบทเพลงปะ
กินก็กิน จัดค่ะในขณะที่มีคนทักบอกอุ้ย MadamPam ตัวเล็กผอมดูอีเจมอร์ฟีนวางยา ดู เต็มโต๊ะขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่ MadamPam จะลงล่ะคะ
เดี๋ยวมันผอมมันจะสวยกว่ากูไม่โอเค
อ๋อ
ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเวทีแล้ว MadamPam ตัวเล็กกว่ากูทำไงอ่ะ
ก็ยังไงก็ไม่ชนะหนูแล้วค่ะเพราะหนูคือผู้ชายอกสามศอก <laughs> พอมองแต่ไกลปุ๊บคนก็ทักเลยเพราะเห็นผู้ชายแต่งกายคล้ายหญิง <laughs> ขอบคุณแม่มอร์ฟีนค่ะ PD มิสแกรนด์สระบุรีมากๆนะคะที่ช่วยสนับสนุนให้หนูมีข้าวกินอีกหนึ่งมื้อ
อันนี้มันดังเนาะไม่รู้เลยด้วยว่าดังอยู่ด้วยกันมาคบกันมาเนี่ยสรุปว่า MadamPam ดังมากมีเวลาถ่ายคอนเทนต์น้อยมากเพราะว่าเวลาเกินครึ่งเอาไปถ่ายรูปนะคะ คนมาถ่ายรูปก็ด่าเขาด้วยเขาก็ยังถ่ายด้วยก็งงเหมือนกันนะคะ
ดังนั้นนะคะแม่อย่าเลียนแบบหนูนะ <laughs> ฝากดูนะคะวันที่4มิ
3
เอ้ยวันที่3 4 ไม่ของ
วันที่ 3
วันที่3นะคะทางช่องแกนทีวีนะดู MadamPam นะดูว่า MadamPam จะเซอร์ไพรส์อะไรคุณ
รอบแรก บ่ายโมงครึ่ง นะคะแล้วก็รอบกลางคืนนะคะ 1 ทุ่มงานแถลงข่าวมิสแกรนด์สระบุรีค่ะ
โอเค
เพลงปิดละเพลงปิด
To be number one GLIND the one and only. <laughs>